สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel นายโจ้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะเอารถไป ขี่เล่นในเมืองนะครับผมก็พอดีได้ ไมค์มาใหม่ด้วยก็เลยลอง test ไมค์นะครับผมเป็นไมค์ไร้สายของ Insta นะครับนี่เสียงรถ ได้ยินไหม ก็วันนี้เป็นคลิปทดสอบไมค์นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะขี่ไปด้วยพูดคุยไปด้วยก็ตอนนี้น้ำมันรถมีอยู่2 ขีดนะทุกคน เดี๋ยวปรับกระจกก่อนนะ ซึบ เดี๋ยวไปทดลองไมค์ว่า มันกันลมได้ดีหรือเปล่านะครับผมกับไมค์ Insta360 เพิ่งได้มาก็มาลองเลยโอเคทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับผม เพราะว่ามาลองไมค์ดู <laughs> ไม่ได้ไปไหนไกล ขี่ test ฟังเสียงลมเสียงพูดดูว่าชัดเจนหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นไมค์ เขาเรียกอะไรไหมไมค์บลูทูธนะทุกคนมาทดสอบเสียงลมด้วยว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ความเร็วประมาณ60 60จะเป็นอย่างไรนะตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกานะครับผม9 นาที เดี๋ยวเราจะไปขี่เล่นในเมืองกัน โอ้รถจะเลี้ยวไปไหนเนี่ยครับผม ว่าจะชวนน้องๆไปขี่เล่นอยู่แต่ว่าก็ ไม่ชวนหรอก <laughs> กลัวน้องเขาไม่ว่างกลัวน้องๆเขาไม่ว่างนะ ก็เลยไม่ชวน อีกอย่างหนึ่งนะเราก็ไปเทสไมค์ แค่ไม่นานนะแล้วก็จะ กลับนะครับผม เอาสัก120นะ120 130ลองดู ว่าลมจะเข้าหรือเปล่า ก็สวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดีหลังปีใหม่นะครับผม ก็ปีนี้ก็หากใครดูคลิปนี้ก็ขอให้แบบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาสิ่งใด หวังอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับผม สำหรับ ปี 2026 นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ยอดติดตาม ก็ขาดแคลนนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ดงอู่พึ่ง วันนี้ก็เป็นงานกาชาด วันสุดท้ายนี่หว่า เป็นกาชาดอุบลวันสุดท้าย มีแต่คนดราม่าว่าเฮ้ยงานกาชาดอุบลทำไมมันเงียบเหงาจังเลยนะครับผม ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่มันก็เงียบเหงาจริงอ่ะผมไปมาโคตรเงียบเหงาเลย โอเคตอนนี้วิ่งอยู่80เสียงลมเป็นยังไงครับ ขึ้นมา100 110 120ตอนนี้หมวกกันน็อกผมเสียงโคตรแรงอะลมอะ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ยินชัดหรือเปล่าหรือได้ยินแต่เสียงลมวันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพา ขี่แวะไปดูงานกาชาดหน่อยนะ ว่าด้านในงานคนเยอะเปล่า เฮ้ยทันไฟเขียวไหม เค เจ 3ยังไงก็ทันเพราะรถเรามันแรง โอ้แดดร้อนมาก ขนาด4 โมงเย็นแล้ว โคตรร้อน ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือมาเลย เพราะว่างานกาชาดอุบลมีคนดราม่าว่าน่าจะไปจัดอยู่ที่เดิมเขาเรียกอะไรนะทุ่งศรีเมือง มาจัดตรงนี้มันศาลากลางใหม่ คนเขาไม่ค่อยมาเขาว่างั้นนะ นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ ฝั่งขวามือผมเนี่ย งานกาชาดนะครับผม เดี๋ยวจะยูเทิร์นมาดูเป็นยังไง วันนี้วันสุดท้ายนะวันที่4อู้พระใหญ่ใกล้เสร็จแล้ว สวยมากเลยถ้าเสร็จมาจะสวยขนาดไหนเนี่ย องค์ใหญ่มาก เราจะ ยูเทิร์นเลี้ยวขวาไป บรรยากาศดีครับวันนี้ หากใครสงสัยว่ารถผมเคย ใส่ท่อลั่นหรือเปล่านะครับเคยใส่นะผม ก็อยู่ในคลิปนี่แหละทุกคนไปหาเอาในช่อง YouTube ผมนี่แหละ นี่งานกาชาดโอ้รถเยอะอยู่นะ เขาว่าช่วงเช้าถึงประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยเขาไม่เก็บค่าบัตรนะครับ หลังจาก5 โมงเย็นหรือเปล่าเก็บค่าบัตรคนละ20 บาทก็ไม่ถือว่าแพงนะ แต่ร้านค้าน้อยมากนะ ไปโอ้เปิดเพลงตึมๆเลยวะ ก็หลังจากวันนี้ก็จะเข้าสู่โหมดทำงานปกติแล้วแหละ ก็น่าจะต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่ใครมันนะ เสียดายกล้องผมมัน ไม่สามารถถ่ายกลางคืนได้นะ โอ้ลมโคตรแรงว่ะ130เป็นไง ลมแรงหรือเปล่า140แต่ถ้าเกิดเราหมอบนะลมก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ติดไฟแดงจ้อย เดี๋ยวเราจะไป ตรงนู้นแล้วก็จะวนไปดู เอาวนอะไรนะวงเวียนวนารมณ์แล้วก็จะลงใต้สะพานนะครับผม ถ้าเกิดใครมาอุบลนะครับเขาก็จะมาเช็คอินตรงป้ายเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนู้นเป็น ป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะ ไปแล้วผมพาขี่ไปดู ที่แรกก็จะชวนปีโป้มาขี่เล่นนะแต่ก็กลัวไม่ว่างเมื่อวานก็ชวนนะ ชวนมาขี่บอกว่าจะพาแฟนไป เที่ยวนะทุกคน พาแฟนไปดูสวนสัตว์ <laughs> ที่แรกว่าจะชวนไปคาเฟ่ไง นี่ทุกคน ป้ายนี่แหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี เฮ้ยข้างหน้ามีด่านตรวจความมั่นคงเหรอวะ <laughs> ด่านตรวจความมั่นคง ก็เป็น ป้ายเฉยๆนะหยุดตรวจเฉยๆแต่ยังไม่มีใครมาตรวจน่าจะตรวจตอน ค่ำๆแหละ เฮ้ยไม่เรายังอยู่ไหมเนี่ย ไหนล่ะ ยังอยู่อยู่ <laughs> นึกก็ปลิวไปกับสายลมแล้วไอ้ตัวเล็กๆเองนะ หนักไม่ถึง1 ขีดเลย มันเล็กมาก วงเวียนโอ้โหโคตรสวยว่ะ ไปไหนครับผมรถ ฮอนด้าแจ๊สคันนี้ มันก็จะสับสนหน่อยนะวงเวียนตัวนี้นะ รถเยอะมากนะ แล้วก็อุบัติเหตุเกิดบ่อยอย่างที่ผมบอกทุกคลิป <laughs> เกิดทุกวันจริงๆ โอ้โหแดดส่องหน้า ไป let's go ก็ไม่รู้ว่าจะไปขี่เล่นไหนนะวันนี้ก็มาเทสไมค์นะ เผื่อว่าได้ไปทริปกับเพื่อนๆแล้วจะได้พูดคุยกันด้วย จะได้พูดว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันเท่จังเลยวะอันนั้นมันแจ๋วจังเลยแบบประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเสียงไมค์เราเนี่ย ผ่านไม่ผ่านก็ต้องใช้ละ ลงทุน ซื้อมาแล้ว ถ้าเกิดเราต่อไมค์นอกนะมันก็จะเปิดฝา ไอ้กล้องเราไงมันทำให้เผื่อฝนตกน้ำเข้าแบบนี้มันดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดฝนตกก็ ถ่ายได้ยาวๆเพราะว่ามันไม่เปียกนั่นเองเพราะว่าไมค์เรายัดใส่ไว้ในหมวกกันน็อก <laughs> สบายเลย เผื่อแบบอยากขี่รถตากฝนเงี้ย <laughs> ลอดสะพานโอ้ เดี๋ยวจะพาขึ้นเนินนะ เนินชันนะเนินตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะชันเท่าเขาระเบิดหรือเปล่า ว่าจะพาแฟนไปเขาระเบิดอยู่ <laughs> พาไปเขาระเบิดไปทำอะไร เขาเรียกกัน แอบมีเลสไน พาแฟนไป นี่ทุกคนคือมันชันมากนะเอาจริง นั่น ดูแจ๊ดไปได้ไหม ไปได้ผ่านฉลุย ผมนี่สบายครับผมขี่ขึ้นแบบชิวๆอ่ะ จริงๆ การขี่รถขึ้นเขาหรือขึ้นเนินนะครับ เขาไม่ได้ให้เหยียบแรงนะทุกคน ถ้าเกิดเหยียบแรงอะล้อมันจะฟรีนะหมายว่ามันจะหมุนฟรีนะ มันก็ ทำให้มันลื่นไง เราต้องค่อยๆขี่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมสังเกตจาก ที่เขาไปทดลองรถขึ้นเนินสูงๆชันๆนะเห็นไหม เขาขี่ช้าๆนะเขาไม่ได้ขี่แบบปืดไปเลยนะ เขาค่อยๆขี่ช้าๆ ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์อะไรก็แล้วแต่ขี่ช้าๆไป นะครับผม โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาลองไมค์มา test ไมค์ กับไมค์ตัวใหม่ของผมคือ Insta360 Mic Air นั่นเองนะครับผมได้มา ร้านอะไรนะ Big Camera สาขาเซ็นทรัลอุบลนะครับผม โอเค ก็ มาฟังกันดูครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน ได้ยินหรือเปล่านะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปขี่รถเล่นใหม่ โอเค Goodbye.